ตีเขาเนาะพี่น้องเนี่ย เห็นรถมาจอดเลยเนี่ย รถใหญ่ ไปเอาไฟโค้มาแล้วบ่
นี่เด้น้ำคน
นี่เขาเฮา
เยอะทุกคนเลย
อีโก้ได้เลย
เขาจะคนนี่ ช่วยย่นเนี่ย
เดี๋ยวเฮาสิขึ้นตบจอมรอบก่อนเนาะ เดี๋ยวเฮาขึ้นกงใหม่พี่น้องเนาะใส่จอมพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิตบน้ำหอม ให้มันหวานเนาะ
ขึ้นเลย ให้พอจะหน่อย
จะญาติ
ท่านมา
ให้มันหวานเข่าไปเนี่ย
มาเด้อมากินต้มไก่เด้อ ไปกันมากันมาเด้อ
นี่
จัก
สิยัดเขาอ่ะ
คันว่าจักรถเดี๋ยวเขาเรียนรถไถมันหนักแล้ว
ส่งไว้นี่ขนาดแท้
หาใหม่มาไปหันเบิ่งที่จักโต
ถอดจอม
นี่นะใหม่นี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 ่ ที่แล้วมันคือตะเวนหันท่านี้ไฟนี้มัน
หันลงที่หันลงที่
นี่รถกำลังแปลงอยู่ กำลังก็เกียมเนาะ
โอ้ยหายแล้วคือ
มันก็เกียมตีเขาเนาะพี่น้อง มาเบิ่งกันว่าปีนี้เฮาสิได้เขาหลายปานใด
แน่แล้วดีบ่ถึงมันสิลงดอก
เป็นรถใหญ่เลยนี่
อาจ้ะ
เอ้ยเห็นบอลบืนมากเลี้ยวมาได้ได้น้อยนึงเห็นบอลถอยกลับไปกลับมากลับไป
นี่กรรมกรมือใหม่ อย่ายัดนิ้วเข้าไปเด้อ
บังเขารีบมาเด้อทางหน้าเด้อฮะ ทางหน้าเอาพะเยาบังเขารีบเนี่ย
โอ้บ่บังแล้วพุ่นนะ
ยันจะ
เปิดไฟที่เปิดไฟที่
ได้มองนั่นเตะนั่นเขาน้ำเจ้าเฮ็ดหรอบ่
เนี่ย
มองตั้งเขาตั้งน้ำเจ้า
เรียบร้อยไปแล้วนะ
โอ้สภาพว่าคืนบ่แห้งเหรอ
โอ้ยให้เฮ็ดแต่ให้ย่นเขาพุ่นย่นบ่ทันเลย
กำลังต่อไฟเนาะ
อ้าวรอบเขาขันซ่อมใจเนาะมกลงนิดลักแหละ ของข่อยมันลุบหลายเติบเลย
ใหญ่แต่เฟื่องนะล้อมเขานี่ก็ได้
รอบใหญ่เด้
มันใหญ่เบิดบ่เนี่ย
ฮะ
มาทำรอง
มัดอันนี้เฮานี่ติ
โอ้ผมก็ไม่ทันไปยังโอเคก็ว่าโคมไม่เข้าได้พี่
โคมในนางเด้นางโคมในนางลูก นู่นนิ่ม
เบิ่งหุ่นหมด
โคมได้ลูกล่ะ
เขาลงอยู่บ่บ่ได้เอาเข้ามาบ่ได้หมดเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวมาโยนโทษไม่อันโทษ
บ่โยนไหนมึงไงข่อย
มา
เดี๋ยวว่างลักลมเด้อดึงแหง
ฮะ บ่โยนมึงผมมานั่งโฆษณา
ดึงขึ้นได้แล้วนะล้อมบ่ลมหรอกแล้วลมก็อย่าแต่เจ้าหันตก ดึงลักออกเบิดมันยังบ่หลวมในรอบนี่มันแหนนบ่แฮะ
โอ้ยอย่าโม่นะ
ลองมึงบ่
ลอกเขาคอยกล้องมีรักยังไง
ลองมึงบ่ล่ะ
ลอกเขาคอยก้อนสูบฟันตกรักละออกมาทางนี้ก็ออก
อยู่ไง
ยังบ่หรอก
เครื่องกล้องนกกระจอกยังบ่หลม
ไม่ว่าคือกล้องกระจอกเลยฮะ
เขากล้องไอ้เฮ็ดมุ่นๆน่ะแบบห้างนกกระจอกฮะ
ขนาดว่าพี่มือใหม่ยังซ้ำนี่ มากันมือเก่าที่หลุดไหน
หมดแล้วเราพระเจ้าสีหาวต้นตาย
โอ้ยให้ก่อนกินย้อนหน้าไปนอนรอบไหนคนไปย้อนนี่ใต้แล้วนี่
เออมันโยนไหวเนาะ
โอ้ยย้อนเขาไปย้อนนี่ดินเนาะใครก็ได้
จะจอบลงมาก่อนติ๊กเถอะ
เฮ็ดหยัง
จะลงมาก่อนนะจอม
ใส่แล้วบ่นี่ล้างบ่ได้
โยนลงไปให้เขาแกะเสือก
ใส่แกะยัง
ไม่ย้อนลงมาใหม่นั่น
เอาออกแล้ว
เออเสือว่าท่านแกะ
แกะเสือกนั่นเนาะ
สบายดีพี่น้องเอ้ยมาเด้อยับใหญ่เข้ามาเริ่มสตาร์ทเครื่องแล้วนะนี่
ไกลแล้วไกลแล้ว ตอนนี้ก็ล่อเนาะนั่งอยู่จอมเขา
พอเท้าแม่เท้ายับเข้ามาเด้อ
เบิ่ง
เริ่มสตาร์ทแล้วเดี๋ยวนี้
รอโยนเอาแล้วผู้ใดสิแก่บัดนี้
ฮะ
คือน้องรถไฟสิแก่ พวกลา
คอยแล้วที่ลองแก้วขึ้นมันนั่งล้อมซื้อ
ไฟนี่ ให้คนเพิ่น
บ่เขาบ่ขึ้นเขาเมื่อยก่อน ก็สิลองจริงเจ้าก็เห็นยัง
ลงเวรยังจ้ะ
ไปย้อนโอ้ไปเกียร์สอบเขา
สร้างว่า
โอ้เขา
ผลงานโยนเนาะ เขา
บ่โยนข่อยเมื่อยยังวะ ใช่
บ่ฮู้ว่าปีนี้สิได้ตามเป้าจักบ่เนาะปีนี้เดี๋ยวมาเบิ่งกัน นี่ยังถ้าเบิ่งตอนจบเนาะ
เอามาเอาทั้งหมา
ตอนนี้ก็เริ่มปั้นแล้วเนาะพี่น้อง แรงงานโยน
โอ้ไวไว
เออไว้ดีเลย
อ่ะ ไปดีเว้ย
มือใหม่มือใหม่ลองของปีนี้
มือใหม่ลองของเฮ้ยเต้นเต้นเอา
โยนโยนโยน
โอ้ย
เอาใจเอาใจเอาใจ
เอาไปเลยไปเลยไปเลย แดกไปไหนอะ ได้แล้วสอบหนึ่งเนาะ
โดนเขาแล้วทางนี้
เรื่องพวกนี้เขารีบกด
มาดีพอขนาด
แล้ว ตรงอะไรก็เอาไปคุ้มเปลือกเนาะ
ยอมเบิดแล้วเลยเขาสอบเดียวฮ่าฮ่า เนาะพี่น้องก็ไอ้กระสอบเขาเนาะ11 สอบ แต่11 สอบ โยนจอมฮักแล้ว ตรงเขาเนาะ คุณขนาดคุณหลายหลาย
กับบรรยากาศที่เขาติ๊กที่เขาอยู่ เขาที่เดียวเนาะ เขาว่า เป็นเพื่อนพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคนแก่เขาได้ดิ คนโยน นี่ ได้พามาเบิ่งกระสอบเขาเนาะ ว่าหลายบ่ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เขาพันดำพันแดงขาว นี่ เบิ่งนี่มันก็ ตีเขา เพื่อเนาะ บรรยากาศรอบๆ
นี่เนาะพี่น้อง นี่ก็คือผลงานที่เฮ็ดมา ผลงานของพวกเราที่เฮ็ดมาเนาะเฮ็ดหน้า3คนเนาะพี่น้อง ไอ้ตัวนี้ได้อยู่99สอบเนาะ นี่99สอบตัวนี้ 99กระสอบ ก็ถือว่าผาดเป่าไว้เนาะ ปกติน่าสิได้ประมาณ100ปลาย120 130เนาะหน้าพันนี่ แต่กายังมีหน้าพันที่เฮาค้นมาแต่พุ่นเนาะเดี๋ยวเฮาสิให้เบิ่ง ตัวนั้นได้40สอบเนาะเอ้ยได้30สอบ นี่ อันนี้กล่องอยู่นี่
เรียกมันก็แค่ 200,000 ซื้อน้ำมัน
อันนี้30สอบ
จะเฟื่องลายเว้ย รถมันก็บ่ปั่นเฟื่องพอดีว่ะ
ไหน 50 ใช่
มันเป็นเฟืองมันปิวมาใส่ เฟืองมันลมตีมาทางผลมันก็ปิวมาใส่
เป็นที่ช่างพากันขี่ใส่อะไรที่อาจจะแลน
โอ้ย
ฮะ
โซ่เคยพากิน
นอนเฝ้าแล้วบ่แดง นี่แหละนอนนี่ติ
บักลาดิ
เอาสาดมาคนที่แม่
ตาไปได้อีก
สาดบนนอนของ
นี่นะเอาอย่างนี้แล้วนะ
อย่างคู่จะตายเลย
เอาสาดไม่คอย
ปูสไตล์หยังปูนอน
นอนในห้องพวกกันเลยเตะ
โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะพบกันใหม่คลิปหน้า เราก็พามาเบิ่งผลงานเฮ็ดตลอดทั้งปีของพวกเราเนาะ
มีกระจอกแท้สิฮานคอคือว่าฮาน
โอเค